ข่อยก็ขุดจักสิเป็นหรือบ่สิบ่สิดิหาปลูกให้เพิ่นเบิ่งก่อนตัวนี้มื้อแลงจังปลูกอีกฮึบเฮ็ดมือแข็งๆฮึบเออเฮ้ยเฮ้ยเออดูดูไว้ลูกดูดูไว้คันเฮาดุเฮาขยันกะเฮาเองเป็นคนดุเนาะคนอื่นบ่ได้ดุนำเฮาอ่าคันเฮาขี้คร้านเฮาก็สิบ่มีหยังกินนะลูกเอ้ยเฮาต้องเฮียนเฮ็ดเฮียนดุได้บ่มีผู้มาเฮ็ดให้เฮาได้คันพ่อบ่ขุดคันบ่มีพ่อขุดเฮาก็ต้องได้ขุดเองอืมสมมุติยามพ่อบ่อยู่คือนี่แหละนี่พอเราเข้าห้องน้ำนี่เราบ่อยู่เฮาก็ต้องเฮ็ดต้องขุดเฮ็ดหยังอันนี้นะวินเฮ็ดหยังอืมอ่านี่ปลูกปลูกเบิ่งนะนานนี่ก่อนก็ได้กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องของตู้สิทธิ ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโดยพี่น้องเอ้ยกามื้อนี้ก็มาหาน้องนุ่นแต่เช้าคือเก่าพี่น้องเนาะกามาแจ้งข่าวดีนำแล้วก็มาชวนเพิ่นปลูกผักมื้อนี้พี่น้องเนาะแล้วก็มาถามเรื่องอาการพ่อเพิ่นนำแล้วก็สิมาให้กำลังใจเพิ่นนำสิมาบอกสอนน้องไปนำเนาะเพราะว่าคือน้องนุ่นนี่เขาต้องเข้าใจเลยพี่น้องน้องนี่บ่คือต่างกับครอบครัวอื่นเนาะคือแบบว่าคือน้องนุ่นนี่ก็บ่มีแม่ที่คอยอ่าบอกสอนเนาะพี่น้องเนาะบ่มีแม่ที่คอยบอกสอนแล้วก็อีกอย่างเพิ่นก็หากสิได้ลมได้คุยกับพ่อเพิ่นว่าพ่อเพิ่นนี่ก็หากกลับมามีสติเนาะเป็นว่าง่ายๆก็หากกลับมาเป็นคนหากเศร้าจากการเป็นบ้าว่าง่ายๆใช่พี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นก็บางเทื่อก็พอคือคนที่เขากำลังเลิกยามันก็อาจจะมีอารมณ์ที่ว่าหงุดหงิดนำแน่น้อยนึงเนาะบัดคือน้องนุ่นบัดยังขาดความอบอุ่นฉะนั้นเขาก็สำคัญแม่นก็ให้กำลังใจแล้วก็สิให้เพิ่นปรับเปลี่ยนเข้าหากันเนาะสำคัญให้ฮักให้แพงกันพอลูกเนาะต้องเบิ่งต้องแยงกันสิบอกเพิ่มเติมเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้ทุกคน เอฟ ซี ก็เข้าใจเข้าใจนำกันเนาะเพราะว่า สำคัญแม่นกำลังใจคือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพราะว่ากับ มีแต่ให้น้องนุ่นก็ให้กำลังใจพ่อพ่อก็ให้กำลังใจน้องนุ่น สำคัญตัวซิดก็สิพยายามมาตลอดมาชวนเฮ็ดกิจกรรมให้มีกิจกรรมร่วมกันหลายๆเนาะพอลูกจังได้สนิทกันจังได้มีความฮักต่อกันนั่นแหละพี่น้องเนาะหลายเรื่องมื้อนี้ก็มีหลายเรื่องอยู่มีข่าวดีนํอีกพี่น้องเอ้ยเนาะข่าวดี อ่าหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยว อ่า เราจะเข้าไปหาน้องนุ่นนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องไป โดพี่น้องเนาะ สบายดีทุกคนอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย ก็คันว่าเสียง ดังรบกวนก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเด้อเพราะว่า รถรางก็หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ เสียงรบกวนก็หลายเนี่ย อืม สบายดี อ่านาวินก็อยู่บ่ได้เข้าป่าบ่มื้อนี้ อืม ฮ่า <laughs> อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อันนี้เจ้าก่อน น้องนาวินเนาะ บ่ได้เข้าป่าบ่บักหลามื้อนี้
บ่
อืม บัดแม่เจ้าเด้
เป็นไรลูกกา
ไปเลยเนาะแม่นี่
โดย
พากันกินข้าวกินน้ำเลยบ่
โดย
กินข้าวจี้หั่นบ่ เอาข้าวจี้ให้แต่เช้ามาตอนเช้าเอาให้ก่อนเป็นย่านอยากอยากเข้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่า สิท่าให้ตอนถ่ายคลิปกะเนาะย่านน้องอยากเข้าอยากน้ำให้กินก่อนรถ อ่า เนาะ เดี๋ยวลมกับกับเอื้อยนุ่นดูบาดนี่ เห็นได้เข้าใจกันเนาะกับพ่อวันนี้เนาะ
โดย
อ่าต้องหักแพงกันพ่อกับลูก เนาะ ถ้าว่าเราอัน จิตใจเราอันนั้นเนี่ยเฮากะหลีกเล่าเด้อ เพราะว่าเรากำลังเป็นช่วงที่ว่าเราอัน
โดย
ออกหืดออกยาแหละมีแต่ว่าให้กำลังใจเรา มีแต่เห็น มีแต่ถามเรากินข้าวพอเอ้ยยามกินข้าวกินน้ำ เฮาก็สังเกตเบิ่งเราแล้ว ยามแบบแบบเราอารมณ์ดีเฮาก็จัง เว้ากับเราเนาะ เฮาจังเว้าเฮาจังนั่งลิ้นกับเรา แล้วก็ มีแต่ว่า อันบ่ต้องเฮ็ดเด้อพอเด้อบัดนี้เด้ออันเนี้ยมันแต่ว่าเราก็คือสิเศร้าได้แล้วเพราะว่ามีแต่ แต่ว่าจิตใจเรามันยังอยากบางเทื่อมันก็สิหงุดหงิดพวกบัดนี้นั่นเด้อลูกเด้อ อ่า
โดย
มีแต่บ่ ให้หักหักพ่อไว้หลายๆเนาะแม่นอยู่อดีตเราเป็นคนบ่ดีก็อย่าเราเราก็เปลี่ยนคอยเปลี่ยนแปลง ลูกอะไรลูกกับพ่อก็ต้องหักแพงกันเนาะอืมดีดีมีข่าวดีมาบอกอีกอยากฟังบ่ข่าวดี
อยากฟัง
อ่า มื้อนี้สิไปสั่งเสาให้เจ้าเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
อ่า สั่งเสาเพื่อนให้เจ้าเอาอยู่บ่ อ่า
เอา
ไม่เจนเนาะ เมื่อคืนนี้เช้านี้ก็ได้ล้มกับเพื่อนอีกมื้อนี้ก็ได้ล้มกับเพื่อนอีกไม่เจน อ่าผู้สิเฮ็ดเฮือนให้หั่นแหละ เพิ่นอ่าให้ไปสร้างเสาไว้ให้เจ้า
เอา
เพราะว่าเสานี่เขาต้องสร้างไว้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า เพิ่นบ่ได้เฮ็ดไว้ขาย บางเจ้านะ
อืม
เจ้าที่สิไปสร้างน้ำนี่เพิ่นต้องเฮาไปสร้างแล้วเพิ่นจังเฮ็ดให้
อืม
อ่าเก้าต้นเก้าเสา แบบในรูปเนาะที่ให้เบิ่ง อ่าหมอนาวินเห็นหรือบ่
โดย
อันรูปเฮือนอันไหน เฮือนเฮือนไอ้นุ่นอันไหน งามบ่ สร้างไว้ให้ เนาะ ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
อ่า ขอบใจเพิ่นดูลูก แม่เจนเด้อแล้วก็บอกเพิ่นว่าลูกชีลูกชีเป็นเด็กดีบัดนี้สิดอกเด้อลูกสิบ่ดื้อแล้วบัดนี้เอาบอกเพิ่น
ขอบใจเด้อแม่เจนที่สิซื้อเสามาเฮ็ดเรือนให้ลูกก็ขอให้แม่เจนอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้สมคำมุ่งมั่นปรารถนาขอให้แม่เจนอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งลูกสิเป็นเด็กดีลูกสิบ่
อืม
ดื้ออีกแล้ว
อืม เอาดีเนาะ เอา หมอนาวินสิเนาะอยากนอนน้ำ เฮ็ดไอ้นุ่นอยู่บ่คันเฮ็ดแล้ว ฮะ เฮ็ดข่อยเฮ็ดให้ให้ข่อยห้องหนึงเด้อ ข่อยก็สิมานอนลิ้นแท้ ทางเทื่อข่อยมาค่ำมามืดเขาก็มานอน อ่า บัดนี้ไม่ยังอันนี้นะ
นายพัก
ในพักสิชวนกันไปปลูกผักเนาะมื้อนี้เนาะปลูกให้มันแล้วซะปลูกปลูกผักยังก่อนลูก
เออ ผักบุ้ง
ผักบง อันอันนี้ผักผักตัวใดผักบงนะจับออกมาเบิ่งดู อืม
บุ้ง
บ่เฮาบ่ได้แช่น้ำบ่ผักบงนี่
ปลูกแล้วมันก็แตก สามสี่มื้อ
อืม อืม
อันนี้ได้แส่ก่อน
ตัวนี้ผักยังตัวนี้
ผักหอมป้อม
หอมป้อมเวลาใส่ ลาบใส่หยังหั่นเนาะใส่แจ่วเฮาตำแจ่วกับผักหอมป้อมก็ตำได้ อันนี้แช่เด้อเหมือนมื้อนี้เด้อแช่จักมื้อจังจังปลูกได้
โดย สามมื้อเนี่ยอะไรก็แช่ให้มันแตกแล้วก็เอาไปหว่าน
สามมื้อ อืมเพราะว่าพอซักเครื่องเนาะ พอน้องนุ่นซักเครื่องก็เลยให้น้องนาวินกับน้องนุ่นซักปลูก
โดย
อาการเป็นอะไรปกติคือเก่าบ่
โดย
อืมเพราะว่าเอาเงินในเพิ่นเมื่อวานนี้ อาการก็ปกติคือเก่าเพราะว่าเอาเงินให้ลูกแล้วก็เพิ่นก็ไปตัดผมบ่ แล้วก็เพิ่นชื่ออย่างแน่มา
โดย ซื้อ
เพิ่นได้เงินนะ
แนวมาอาบน้ำมันซื้อ ซื้อสบู่ซื้อแบงค์พันซื้อยาสระหัว
อ
เพิ่นซื้อหยังเนี่ยื
มชื่อเครื่องอาบน้ำเพิ่น
แล้วเขาว่า มันมีอยู่เจ้าคือซื้อแล้วล่ะวะบ่ฮู้
<laughs> เออเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้
โดย
ก็เลยซื้อมาเพิ่มอีกอ่ะก็ยาเพิ่นเนาะอันนั้นเพิ่นบ่ได้ไปซื้อแนว แนวอ่าผู้เป็นตาสแตกว่าซั่นเนาะเออน้องนาวินหัวเออ อืมเป็นได้น้ำเด้ใส่แล้วบ่
โดยโดย
น้ำก๊อกนะ อ่า ฉันทำไปปลูกผักกันเลยบ่ใช่บ่
โดย
ไปใช่ไป
ไป
ไปไป อืมมาวินแหงไวพี่เกือบจะทั้งพี่ลูก อืมอุปกรณ์ก็เตรียมพร้อม อ่า อุปกรณ์อุปกรณ์ อืมใครอยู่ยามเช้านี่แดดก็บ่ได้แห้งปานใดพี่น้องแดดแบบ อ่อนๆ ไปเอาหมวกไปวินนาวินไปเอาหมวกก่อนน้องนุ่นเด้
กรุ๊บ กรุ๊บในข้างในตู้เย็นมาให้เอ้ยเลยวินละ
เอากุ๊บมาพร้อมกุ๊บให้เอ้ยนุ่นพร้อม อ่าเบิ้ง เบิ้งก็จะไปสำรวจก่อน เนาะพี่น้องเนาะ อ่า ประตูกะพอน้องนุ่นกะเฮ็ดให้เลยพี่น้องเลย กะชมอยากได้อยากมีเนาะผู้เพิ่นเฮ็ดบ้ากงามๆหนึง เป็นคนที่ว่าเฮ็ดเป็นแล้วก็ดุอยู่ได้นี่ เพิ่นซักเครื่องอยู่ห้องน้ำพูนพี่น้องเอ้ยก็เลยปล่อยเพิ่นซักเครื่องซะเนาะ อ่า อืมสิปลูกนานไหนเด้เนาะน้องนุ่นสิปลูกนานไหนเด้เอานานมีขี้งัวนี่บ่มันจัง ติดไวจังงามเนี่ย อ่ะ อืม มีแต่ย่านงัวเข่านี่แหละนี่ต้องได้อัดประตูไว้ได้นี่ อ่า เบิ่งมาเบิ่งเวียดน้อยสองคนนี่เบิ่ง อืม <laughs> ก็สิไปหาก้นหน่อไม้อันนี้เนาะ มีจกมีชวน อ่ามีเสียม อืม นั่นคือเวียดคักหวานนี่ ไปไปไป อ่าเอานานตัวได้ลูกเอานานตัวมีขี้งัวบ่ นานทางในบ่หรือนานทางนอก เออ ฮะ ไอ้นุ่นว่ายังไงดิสะขี้งัวออกออกอีกก้อนบ่
โดยมันเค็ม
อืม
เดี๋ยวมันสิตาย
มันหลายโพดนั้นเป็นยังลูก
มันเค็มมันสิตาย
อืม ฉันคือบ่ปลูกนานทั้งหน้าพี่สะ นี่นานกลางนี่ก็ได้นี่ มันง่ายกว่าบ่ ปลูกนานได้มันสิเป็นกว่า
หนังนี่ก็ได้
เอาขี้งัวไปใส่น้ำบ่เออเอาเอา ต้องเฮียนเห็ดแข็งแข็งมือแข็งตีนนะด้วย เออน้องนาวินเจ้าก็ห้อยไว้ก่อนนะนะลูกธงอันนี้นะห้อยไว้ก่อนนะเด็กแถวเสาแถวยังนะ อ่า
บ่ได้
พี่มาพี่มาคอยสิห้อยให้พี่ เออเอาเอา เดี๋ยวแขนยาวกับบ่พากันใช้ เบิ่งดูมันสิปลูกเป็นอลีบ่พี่น้อง น้องนุ่นนี่เอาเบิ่งความสามารถเด้อ ถ้าว่าเราเคยปลูก ใช่ลายอลิบอลูกฮะ
มันถั่วนาน
อันนี้พอแล้วขุดไว้ให้มันดด
เออเออตาย
มันนุ่มพอแห้งเลยเนาะ
มันมันมันเจ็บของต้มน้ำ นะ
เออนักก็จะต้องได้เฮียนขุดแล้วอ่ะ ขุดอะไรอ่ะนะ เบิ้งสิขุดให้มะมันนักบ่
เออ
อ่า จะไปอาทายมาทายข่อยเบิ่งดูข่อยสิขุดให้เบิ่ง ข่อยก็ขุดจักสิเป็นหรือบ่ สิบ่ สิดิ
สิได้บ่มีส่วน
อ้าวใส่ชำนี้พอได้ ตอนนั้นน้องนุ่นสิเฮ็ดบ่เป็น ต้องเฮียนเฮ็ดนักกะอดเอาลูก อ่า ต้องได้ขุดได้นักกะ
พอละละพอก่อน
อ่า เด้ได้อยู่มันอ่อนๆหนึ่ง
เอ๊ะติ
เมื่อยอย่างดอกพี่น้องตู้ชิดเมื่อยกิน <laughs> ขุดสองบาทหนึ่งหลดเมื่อย อ่าขุดไปลูกขุดไป แต่สิปลูกจักนานผักบงนี่
พอนาน
อ้าวฟังไหม อ่าเน็บให้เอ้ยนุ่น อ่า จึ๊บ แต่สิปลูกจักนานนี่ฮะ
ปลูกสองนาน
สองนาน
อืมโอเค
อาปลูกให้เพิ่นเบิ่งก่อนตัวนี้ มันแรงจังปลูกอีก ฮึบเห็ดมือแข็งๆฮึบเออ เฮ้ยเฮ้ยเออ ดูดูไว้ลูกดูดูไว้ คันเฮาดุเฮาขยันกะ เฮาเองเป็นคนดุเนาะคนอื่นบ่ได้ดุนำเฮา อ่า คันเฮาขี้ข้าน เฮากะสิบ่มีหยังกินนะลูกเอ้ย เฮาต้องเฮียนเฮ็ดเฮียนดุได้ บ่มีผู้มาเฮ็ดให้เฮาได้ คันพ่อบ่ขุดคันบ่มีพ่อขุดเฮาก็ต้องได้ขุดเอง อืม สมมุติยามพ่อบ่อยู่คือนี่แหละนี่พอเรา เข้าห้องน้ำนี่เราบ่อยู่เฮาก็ต้องเฮ็ด ต้องขุด เฮ็ดหยังอันนี้นะวินเฮ็ดหยัง อืม อ่านี่ปลูกปลูกเบิ่งนะนานนี่ก่อนก็ได้ในมื้อแรงจะปลูกอีกโอ้ ไอ้น้องดูได้นี่ อ่า ซับอันนี้ละว่านหรือบ่บัดนี้ อ่าเป็นอะไรเมื่อย
โดย
เอาเอาอึบอึบอึบชีแล้วแหละนานชีแล้วแหละ อึบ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  นี่หมอนาวินก็โอ้คือได้นี่ จุบจุบเอาเพิ่น อืม พอดีแดดคักพอดีปลูกติดง่ายพี่น้องเอ้ย ได้แล้วบ่ เป็นอะไรมันที่ว่านหรือบ่ ว่านเลยบ่น้องนุ่น
โดย
อ่าแต่ว่าน้องนุ่นยังปรับอยู่พี่น้องเอ้ย ปรับให้มันเพียงก่อน ยังเห็ดสองบาทนึงไปกินน้ำเลย เอาวานเด้อมาวานเด้อ เดี๋ยวบ่
โดย
อ่ะเอาในผัก เช็ดเช็ดเชระบาดนี่เอาเอาเอาต้องเฮียนเห็ดเด้อ เห็ดเฮียนเห็ดแล้วแข่งมือแข่งตีนแล้ว อืม เบิ่งดูเห็ดอะไรต่อบาด อันนี้ห่มเลยบาด ห่มก้อนเมฆน้อยเดียวหนึ่งก้อนเดียวหนึ่ง มันติดติดรถบ่อนี่ วาดลายเติบบ่
โดย
แล้วน้ำมาหดบ่
โดย
อืม เด ขันหาบ่เห็ดบ่ได้มีคนเห็ดได้ นาวินไปแก้ทอมาเด้อ วานวานวาน อ่า ที่ย่างยังปลูกผักไปชื่อหา ให้ได้เด้นี่ อืม เป็นแต่ที่ยากยังนี่เนาะอ่า พอผู้หญิงกับแข็งแห้งแน่อะไรพี่น้องไอ้เนาะจับจกจับส่วนมันขยักอ่า อ่อนแอแน่เนาะ อ่า อ่ะดึงช่อยกันดึงช่อยกัน ให้พ่อเปิดน้ำให้บ่
พ่อเสียบน้ำให้แน่
อ่า วางท่อพับเบอร์บ่ได้พับเนาะ เอาน้องนวินเป็นคนฉีดบ่บาดนี่ ห่านห่านมาเลย
อ๋อ
โอ้น้ำใสแท้นี่เบิ่งฮะ โอ้น้ำใสคักปันยังบาดนี่พี่น้อง อ่า เอา เอาฉีดแม่นี่ฉีดแม่วินพอบ่พอบ่ พอบ่สำนี่
โดย
ลายพ้นเลยได้นี่ มันฉีมันฉีเหียถิ่มได้นี่ มาโลดมาโลด
มันสิลายไปมาก
เพราะว่าในพักฉีไหลไปพี่น้องเอ้ยกันลายพ้น อ่า เรียบร้อยบ่บัดนี้
โดย
ไปเข้าห่ม เบิดเลยเด้ วานแล้วเบิดเลยเด้ ตัวคนมาซ่าอันนี้
ไปแช่ไว้
เรียบร้อยบาดนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้อัดบ่ไปอัดหัวไว้ไว้ลูกไปก่อหัวไว้
เออไก่ชะ
ไกลแล้วบาดนี้ ไกลได้ ก็เป็นบ่ ก็ใช้ตะปูหัน มีอยู่อันเกาะนี่เราเห็ดไว้อยู่นี่ อ่า ดิ ทางลุ่มเขาก็ดึงลงมาดิเรียบร้อยบาดนี้ อ่า เบิ่งมาถามเบิ่งน้องนุ่นก่อนจากมือบาดนี้ มันจังสี จังสีเป็น เมื่อยน่าเอาขึ้นไปเทิงพุ่น อ่า เมื่อยเห็นบ่ล่ะ เมื่อยก็ต้องเฮ็ดได้ถ้าน้ำบ่เฮ็ดบ่มีคนเฮ็ดได้ วินมานั่งเบื้องพี่ ฮ้อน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  ฮ้อนเด้ฮ้อนเด้ฮ้อนเด้ โอ้ย อืมฮ้อนแฮงบ่ อ่า ฮ้อนแฮงเนาะ อืมมีให้เอื้อยอีก อ่าจากมือนี่บัดนี้มันเกิดลูก
สามสี่มือมันก็แตกแล้ว
อืมมัน
มันก็ป่งออก
มันติดแล้วบ่สำนี่นะ ติดบ่ <laughs> ติดอยู่แล้ววะเนาะดินมันกะนั่นแหละ
โดย
ปลูกผักบงมันยังติดง่ายเนาะติดบ่น้องนาวินว่าติดบ่ ฮะ ลงยังเฮาลงยังกัน ติดบ่เดี๋ยวข่อยก็ว่าติดข่อยว่าเอ้า อ่ามีฝุ่นอีกเนาะมีขี้งัวอีกเลยใส่
เผาขี้แกะมาโหยทางหน้ามันให้งาม
อืมขี้แกบ
ปลูกผักอ่ะ
ขี้แกบอยู่เพื่อนข่อยบ่อึดดอกขี้แกบ อ่า ห้องขี้แถวนี้บ่มีบ่ไปขอน้ำเพิ่นน้ำเปล่าน้ำใด
มี
ฮะเพิ่นไว้ขาย ขอนดำน้อยเพิ่นก็บ่ให้บ่ อ่าฮ้อนซ้ำพี่น้องเอ้ยแป๊บเดียวนึง เนาะอันนี้ อ่า ดีดีดีปลูกผักปลูกหญ้าไว้แล้วบัดนี้ อ่า บัดนี้แล บัดนี้แลข้อยสิไปเวียกก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ข้อยจะไปสร้างเสาให้น้องนาวินก่อนเด้อ เนาะ อ่าใส่ชื่อน้องนาวินบ่เฮือนเนาะ อืม ใส่ชื่อน้องนุ่นเนาะถึงเฮือนถึงดิน ต้องใส่ชื่อน้องนุ่น แต่ก็อยู่น้ำกันกับพ่อเด้อ บ่ให้ผิดกันอีกเด้อคือว่านนี่เด้อ
โดย
อืม เพิ่นเว้าเฮาก็พังเพิ่นก่อนว่ามันถูกหรือมันผิดเฮาก็เบิ่ง คันว่าเฮาอยากให้แฮงเฮา เฮาบ่น้อยใจเฮาก็ย่างหนีก่อน ให้ใจเย็นลงก่อน เนาะเฮาก็เบิ่งอาการเพิ่นแล้วเพิ่นเว้าถูกบ่หรือผิด อ่าเวลา พอใส่หรือว่าป้าใส่ก็เฮาต้องเฮ็ดหูขี้เบาแล้วเฮ้ยเฮ็ดไว้ได้หูขี้เบา เพิ่นเอิ้นบัดนึงเฮาก็ลุกปั๊บเลยแล้ว เนาะ อ่าหมอนาวินก็คือกันเด้อ อ่าบ่แม่นได้ไปปบผึ่งปบต่อนั่นเด้อ บ่เอาอีกเด้อ เห็นบ่ เบิ่งหัน ตาน่ะเงียงมาดูเบิ่งนี่อ่า เป็นแป้วเลยบาดนี่ อ่า เอา ที่ไปถามเสาก่อนนะบาดนี่ เนาะ เอา ตั้งใจเด้อเบิดสองคนเด้อ อ่าดูสบายดีลูกสบายดี
สบายดี
อ่า เอาไม้มา โอเคพี่น้องสบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่า อ่านำพาแล้วก็ชวนน้องนุ่นปลูกผักปลูกอย่างแล้วเนาะก็มีข่าวดี บอกว่าสิไปสร้างเสาให้เพิ่นนั่นแหละมื้อนี้พี่น้อง แล้วก็ อ่าล้มเรื่องพ่อเพิ่นเนาะเพราะว่าได้เอาเงินป้าไว้ให้พ่อเพิ่น ก็ทางน้องนุ่นเพิ่นก็ว่าอาการก็ยังปกติดีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่น่าเป็นห่วงปานใดพี่น้องเอ้ยก็เบิ่งไปนํกันเรื่อยๆเนาะพี่น้องติดตามนํกันไปเรื่อยๆเนาะก็สิคอยบอกคอยกล่าวคอยตักเตือนอยู่แต่ละมื้อนี่แหละพี่น้องเนาะบางคนก็สิว่าเว้าหลายมันบ่แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าเฮาบ่เว้าบ่เตือนแฮงกระเต็กได้พี่น้องคนบ่ฮู้นี่ก็คือบ่ฮู้อีหลีได้เข้าใจคำว่าบ่ฮู้แล้วก็บ่เข้าใจบ่พี่น้อง คันเฮาบ่บอกแฮงบ่ฮู้แฮงบ่จักอีหยังเบิด เขามีแต่ว่าเขาถือเขามีแต่ว่าสิ่งที่เขาเฮ็ดไปนะมันถือ มันบ่ได้ผิดพี่น้องเขาต้องเข้าใจแบบนั้นพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องวิชิตก็ขอบบุญขอบคุณเนาะหลักๆก็ขอบบุญขอบคุณเด้ออ่าคุณเจนเนาะรวมเมเจนของน้องนุ่นที่เพิ่นกับเมตตาสงสาร น้องนุ่นเนาะ ก็เพิ่นสิให้อาไปสร้างเสามื้อนี้เนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อขอให้อาคุณเจนมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะขอบบุญขอบคุณสิ่งที่คุณเจนช่วยเหลือ ทานมาให้คนทุกคนยากก็ขอให้คุณกลับไปสู่คุณเจนร้อยเท่าพันเท่าขอให้บุญรักษาขอให้พระคุ้มครองขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้าหาคุณเจนในแต่ละมื้อแต่ละวันและก็ตลอดไปเนาะและก็ทั้งครอบครัวเพิ่นนำเนาะโดยสาธุเด้อแล้วก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆคนนำเนาะที่ว่าคอยติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตุชิตโดยตลอดเนาะโดย เอฟ ซี หลายคนก็น่าฮักอยู่นำกันเคียงข้างกันมาตลอดเนาะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีจงมีแต่ความสุขกายสบายใจนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อโดยแล้วก็ฝากพ่อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่ข้ามโฆษณาให้ตุชิตเนี่ยเด้อเนาะโดยเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุชิตเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดยพี่น้องเอ่ยก็ขอบคุญขอบคุณผู้ที่ว่าเบิ่งคลิปของตุชิตแต่ต้นจนจบเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าโดยสุดท้ายนี้ตุชิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง